กิกกี้มันเกิดอะไรขึ้น
ท่านครับ ตอนนี้ระเบิดกำลังจะทำงานแล้ว อีธานจะต้องกู้ระเบิดด้วยการเล่นกีตาร์ให้ตรงกับ metronome ครับ
เอามือถือมา ฮัลโหลอีธาน ตอนนี้เนี่ยที่ระเบิดมันเขียนวิธีแก้ไว้ยังไง
มันบอกให้ผมดีดให้ตรงกับ metronome ที่ได้ยินตอนนี้ครับ metronome ความเร็ว เก้าสิบ บี พี เอ็ม ต้องดีดให้ได้ สอง ห้อง
กิกกี้ อีธานผ่านการทดสอบเล่นกีตาร์กับ metronome ได้ที่ความเร็วเท่าไหร่
ท่านครับ อีธานเพิ่งฝึกกีตาร์เมื่อวานนะครับ
ปล่อยมันตายไปเลยไหม
ไม่ได้ครับ หนังเราทำเงินหลายภาค เราจะปล่อยให้พระเอกตายไม่ได้ครับ
อีธานกดตามแท็บที่แบบฝึกหัดนั่นเลย
เส้นที่ สาม ช่องที่ เจ็ด
quarter note ผมอธิบายสั้นๆ ดีดให้ได้ตามต็อก เกาะจังหวะไว้อย่าแซง
แปดตัว
ใช่สำคัญคือคุณต้องฟัง metronome ระหว่างคุณเล่นตลอดอย่าแซง แล้วถ้าเกิดคุณแซงเกินสองโน้ต ระเบิดจะทำงานทันที
ต้องเริ่มแล้วอีธานหนึ่งสองสามสี่ห้า เอ้ย ผมดีดไม่ทัน
แสดงว่าเร็วไปคุณต้องหาความเร็วจริงที่คุณทำได้ก่อน ลดความเร็ว metronome ลงไปซะ
ตอนนี้อีธานลดความเร็ว metronome มาที่ แปดสิบ บี พี เอ็ม แล้วครับ
เอาใหม่อีธาน
อีธานฝืนครับ ผมงง ผมเล่นไม่ได้
อีธานคุณต้องยอมรับความจริงมันเร็วไปมือขวาคุณยังเกร็งตอนเล่นเลย
ไม่ ไม่ได้ครับ
คุณต้องลดความเร็ว metronome ลงไปอีก
ผมทำไม่ได้ ผมลด metronome ลงไม่ได้ เล่นช้าเกิน กลัวเพื่อนผมล้อครับ
คุณฝืนไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะร่างกายคุณจะเล่นแบบเกร็งๆแล้วก็จะจำแบบนั้นไปแล้วคุณจะพัฒนาความเร็วมันก็ทำไม่ได้สุดท้ายคุณทำไงคุณก็ต้องมาคอมเมนต์ถามช่อง Nokdam อยู่ดีอะ
พร้อม one two three four
อีธานได้โปรด
one two three four ท่านครับ เขาทำได้ครับ
อีธานคุณฝืนสุดๆเลยใช่ไหมคุณอาจจะทำได้ดีในแค่ห้องสองห้องแรกแต่ถ้าเล่นทั้งเพลงเนี่ยคุณตายแน่นอน คุณต้องเล่นจากช้าช้าจนกว่าคุณจะทำได้แล้วค่อยไต่ความเร็วมันขึ้นมา
กิกกี้มันมีแบบฝึกหัดใหม่
แบบฝึกหัดว่าไงบ้าง
แบบฝึกนี้ sixteen note ที่ความเร็ว สองร้อย บี พี เอ็ม ครับ
อีธานฟังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยคุณต้องลด metronome ลงไปหนักๆเลย
ผมไม่ลดความเร็ว ถ้าผมเล่นได้ ผมจะเอาไปขิงเพื่อน
คุณจะพัฒนาการเล่นได้ช้านะอีธาน กิกกี้ส่งข้อมูลไปที่ทีมของเราแล้วก็คนดูด้วยบอกว่าใครอยากเรียนกีตาร์เนี่ยไปที่เว็บไซต์ Nokdam .com มีคอร์สฝึกกีตาร์ตั้งแต่เริ่มต้นทั้งกีตาร์โปร่งและกีตาร์ไฟฟ้าเข้าใจเทคนิคอย่างถูกต้องและต่อยอดได้ด้วยตัวเอง
ครับผม